ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับ ใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะ ใครที่เติมในเกมนะ ก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับ เพราะว่าจะเติมได้ทั้ง AS และก็ NA นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะ ส่วนใครที่เล่น AS นะครับ ก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะ ก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับ ได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับ คุ้มมากๆนะ อัปเดตร้านค้าแรงประจำซีซั่นที่ 44 รอบที่ 1 นะครับ รอบนี้นะครับ อาวุธนะครับก็จะเป็นคาถาน้ำแข็งนะครับ สัตว์ขี่นะครับก็จะเป็นรถเลื่อนหิมะนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น Snow Queen นะครับ ก็สำหรับผมนะ ผมแนะนำว่าแลก Snow Queen นะ Snow Queen ดีอย่างไร ตัวนี้นะครับตัว Snow Queen นะ หลายๆคนนะครับเอาไว้ลงซันโวนะ แล้วก็สามารถจัดฝูงไฟได้นะครับ เพราะว่าตัว Snow Queen ครับมีต้านธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะ และตัว skill ของ Snow Queen นะครับเหมาะกับการเคลียร์บอสหรือเคลียร์บอทนะครับ เวลาเราลงซันโวนะครับ เราเจอบอท Snow Queen ครับอาจจะจบภายใน 1-2 turn นะ ก็ขึ้นกับ damage ของเพื่อนๆนะครับว่ามีมากน้อยขนาดไหน ส่วนไอเทมแนะนำในการแลกนะครับ ก็อันนี้เลยครับที่ขาดไม่ได้ ทองครับ แต่ว่าผมมีทองเยอะแล้วผมเลยไม่แลกนะครับ ชิปพลังงาน สำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับเหมาะมากๆนะ เพราะว่าทำให้เพื่อนๆนะครับ มีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะจัดๆเลยนะ หรือ damage ของเพื่อนๆนะครับ เยอะมากนะ ถ้าอัพผลึกธาตุแบบ เวลเยอะๆนะครับ ส่วนสำหรับผู้เล่นสูงๆนะ ก็น่าจะเลือกหินแรนะครับ แล้วก็ Angel Slime นะครับ ไว้อัปเกรดเลเวลของสัตว์เลี้ยงหรืออาวุธนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะเลเวลสูงๆนะครับ ก็จะเลือกหินเลเวล5นะครับ อันนี้หายากมากๆนะ หรือกว่าจะ ก็สำหรับผู้เล่นระดับสูงๆนะ หรืออย่างผมอ่ะก็น่าจะแลกเป็นหินเลเวล5นะครับ เพราะว่าหินเลเวล5หายากนะ มันไม่ได้หายากครับ กว่าจะรวมถึงเลเวล5ได้ครับ มันใช้หินเลเวล1ค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นครับ การที่จะได้เลเวล5มานะ มันดีมากๆครับ Angel Slime นะครับ อันนี้ก็ไว้อัปเกรดเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะ ถือว่าได้ EXP มากที่สุดแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ แก่นศิลาชั้นดีนะครับ แนะนำว่าแลกซีซั่นละ 1-2 ชิ้นนะครับ เพื่อหา status ที่ดีๆนะ ก็เหลือไว้ก่อนครับ ผมจะแลก Snow Queen แล้วกันนะครับ 10 ครั้งนะ ได้มา 34 นะครับ ก็รวมเศษ 50 เศษนะครับ ก็จะได้ Snow Queen 1 ตัวนะ เราก็ทำการปลดล็อกนะครับ แล้วก็ไปที่ Snow Queen ตัวหลักนะ ฝึกฝนครับ แล้วก็หา Snow Queen นะครับ อัปเกรดครับ เป็นการอัปเกรด skill นะ ได้ skill ใช้งานนะครับ แจ่มครับ ตอนนี้เป็นเลเวล 4 แล้วนะครับ skill นะครับ มีถึงเลเวล 4 นะ skill ใช้งานครับ 2 skill ติดตัว 2 ครับ ก็ซีซั่นที่ 44 นะครับ ก็เป็นรอบแรกนะ ซีซั่นที่ 45 ครับ เป็นรอบที่ 2 ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับ ยังไงก็ได้นะครับ ก็แนะนำแลกแค่ Snow Queen ก็พอนะ เพราะว่าเจ้ารถเลื่อนนะครับ ถามว่าดีไหม ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีดี แต่ว่ามันใช้ได้แค่รอบเดียวครับ แล้วก็จบเลย ในส่วนของฝูงนะ ทะลุ อัตราคิ คือไม่ค่อยดีนะ การจะทำกระบวนนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่า status ที่ได้นะครับ ไม่ค่อยสวยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ กับการอัปเดตร้านค้า rank รอบที่ 1 นะ